เอาละครับ Hello สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมลักกี้เช่นเคยผม และวันนี้ผมเราอยู่กันใน Minecraft iSMP ครับผม เสียงไม่ไม่แตกอะ Amazing อะเออ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Minecraft iSMP นะครับ ซึ่ง iSMP ก็ย่อมาจากคำว่าอะไรนะ Survivor Multiplayer ใช่ไหมครับลุง
ใช่
ไม่ใช่กัน โอ้วันนี้เราอยู่กับกีนอเนี่ยหนึ่ง
โอ้นับงี้เลยหนึ่งก็ปิวเลย
เจ็บสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบสองคนนะผม
อ้าวก็ครบนี่
ใช่ไหมครับครบไหมเออ
ครบมาครบสองคน
ครบเหรอครบเหรอ
โอ้ย
ตอนแรกเราไม่ครบตอนนี้ครบแล้ว
เรามาแนะนำตัวรายคนกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่านี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ iSMP ใหม่ของเราครับแนะนำตัวรายคนเลยครับเริ่มต้นที่ลุงครับ
ใครเอา
ใครเอาเอาไปครับลุงเริ่มเลยครับไล่ลุงไล่จากลุงไปเลยครับ
ไล่ลุงไล่ลุง
ไล่ลุง
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไล่ลุงวิ่งไล่ลุง
อุ้ยเพลงไหม
ใช่ครับเทอมนี้ไม่มีปีกครับได้ตามนั้น ผม SteveKunG ไปดิครับ เอาต่อดิ
ตามผมเหรอครับโซลกาคุงครับ ตอนนี้ชื่อพงผิดครับ
อ้าว
ต่อดิ
โอเคครับบ๊ายบาย
เดี๋ยว
กลับมาก่อน
รีบจัง
สวัสดีครับ Kataru ครับ
ต่อดิ
ต่อดิ
สวัสดีค่ะพลอยอิงพลอยค่ะ
อ้าว
ใจอะเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มแล้วทำไมทุกคนต้องเงียบวะ
เอาตั้งใจฟังไงโอ้
ตั้งใจฟังไง เอาต่อดิ
ต่อต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกุจิไกหล่อเท่บทกูบทกูเอาต่อดิ
สวัสดีครับผม ไอ เค จี ครับผม
เอาจบไม่ทันสวัสดีครับผมปอนปันเองนะครับเฮ้ย
มันเป็นธรรมเนียม
เหมือนรอ
สวัสดีครับผม BossNiti ครับหรือหมอบอสเองนะครับผมไม่ใช่อารีนานะครับผม
สวัสดีครับพวกเองครับผมใครไม่มีเกียร์ครับไม่ใช่หมอบอสนะครับผม
ตบกู ตบกูแม่ตบกู
เฮ้ยไล่ตบเร็ว
สวัสดีครับ
โอ้ย
เฮ้ยแนะนำก่อนสวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่ผมสือสองไทเกอร์เฟียฟ้านะครับสวัสดีครับ
ปอมปอม
ไซมอนยังไม่แนะนำตัวเลยไหมเหรอ
ใช่
เอาต่อดิ
เอาแล้วเราไม่อยู่อะไรตรงนี้
ไม่อยู่ตรงนั้นไง
สวัสดีครับไซมอนครับไม่มีอะไรมากบ่อยแค่นั้นแหละ
สวัสดีเยลโล่
โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับก็ตอนนี้เราเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละก็อยู่ใน Minecraft เวอร์ชันอะไรนะครับลุงช่วยให้ลุงอธิบายทั้งหมดเลยครับว่าเรามีอะไรบ้างในเซิร์ฟนี้นะครับยกให้ลุงเลยครับ ปรบมือครับทุกคน
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นทุกคนขยับใกล้ๆ
เซิร์ฟนี้ก็ใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็จะมี mod พวกอย่างที่เราใช้กันอยู่ก็คือเป็น Voice Chat แล้วก็อีกหลายๆ mod ที่กูทำเองแล้วก็ไม่แจกตามนั้น
เอ๊ะและอ้าวอ้าว
จะคลิปอะไรกูไม่ได้
แล้วก็แล้วก็ครับผม หนึ่งจุดสิบเจ็ด ของเราเนี่ยมีอะไรต่างจากที่อื่นครับลุง
ใช่ครับตามนั้นเลย
ตามนั้น
เรามีเสียงเรือด้วยอย่างนั้นเหรอ iconic
อ๋อที่จะต่างจากเซิร์ฟอื่นมากๆเลยก็คือมี Lush Cave แล้วก็ Deepstone Cave และไม่เหมือนชาวบ้านด้วยกล้าพูดได้เลย
ที่สำคัญถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับ
สามารถติดตามไปที่ Minecraft ที เอช ครับผมข่าวสารรวดเร็วทันใจข่าวสารคุณภาพติดตามไปที่ Minecraft ที เอช ครับผมครับ
เยี่ยม
โฆษณาโคตรเร็ว
มีแกะ
หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ code ที่เราแปะไว้ตรงหน้าจอก็ได้
คนเอา คนเอา
ก็ตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผมขอประกาศเปิดเปิด
ปิดเซิร์ฟครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรีบเกิน
ขอประกาศเปิดเริ่ม iSMP ครับผม
ไป speedrun
ครับผมเลย
ไอ้นี่มันถมทะเลฆ่ามันฆ่ามันไอ้เนี่ยมันถมทะเล
อะไรไม่รู้ไปไป
ถมทะเล
ตอนนี้เริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่พร้อมให้ทุกคนไปเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วครับ
ช่วยด้วยเฟี้ยวฟ้าว
ตอนนี้
เฟี้ยวฟ้าว
เราอยู่
เฟี้ยวฟ้าว
เสียงจะไม่ค่อยได้ยินทุกคนได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินเพราะวิ่งมาใกล้
ไปไกลจังวะ
ได้ยินเพราะวิ่งมาใกล้
ไซมอนฮัลโหลไซมอน
หายไปแล้ว
ไซมอน
โอ้ย
ตัดสินใจทำที่อันนี้อย่าง
โอ้ย
อะไร
กูควร
ก็นี่นะครับทุกคนคือ mod เนี้ย
จะคุยกับใครเราต้องยืนใกล้กันนะครับอย่างนี้
ใช่เวลาเราจะคุยกับใครต้องยืนใกล้กันนะครับเราก็ต้องยืนใกล้ๆคนนั้นถึงจะได้ยินครับตอนนี้ผมถอยออกมาไกลๆจากคนอื่นนะครับผมก็จะไม่ได้ยินเสียงคนอื่นนะครับถ้าเราอยากคุยกับเขาพวกนี้เราต้องเดินเข้าไปใกล้ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ผมจะตามลุงไปด้วย
ลักกี้ลักกี้ลุงเบสเรียก
บอกลุงด้วยว่าลุงได้ยินแล้ว
แป๊บนึงกูตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน
เสียงอย่างลั่นทำไม craft stick ไม่ได้
ฮะเปิด Data Pack แล้วนะ
ทำไม craft stick ไม่ได้
หรือกูไม่ได้ใส่วะนี่ไง craft ได้นี่ไงบอสหลอนแหละ
เอ้า เอ้ามันไม่ขึ้นอ่ะ
เออไม่ขึ้นจริงด้วยว่ะเออทำไมไม่ขึ้นชิมหายละ
นั่นไงเห็นไหมโอ้เฮ้ยนี่ไงผมเจอ stick แล้วอันเดียวพลอยขายไม้เร็ว
เดี๋ยวเราเปิด season ของยังไม่มีเลยหมอ แล้วใครมันเล่นอะไรตรงข้างขวาวะ
เออเสียงมันมาจากข้างเดียว
เอาหายไปแล้ว
เขาไปคุยอ๋อนู่นไงตรงนู้น
บอกลุงเบสด้วยว่าให้ไปจอง
กูกูอยู่นี่กูได้ยินมึง
เอ้าหมออยู่แถวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไง
อะไรกันวะ
ทำไมเสียงมาใกล้จัง
ผมซุ่มอยู่ครับ
ไม่มีคนซุ่ม
อุ้ยอยู่ไหนวะนั่น
ผมซุ่มขุดถ่านอยู่ในหลุมตรงนี้
เฮ้ยขุดด้วย
มันเลยมันเลย
ไม่ได้หินสักแอะเลยเออสงบสุขว่ะ
เออสงบสุขอ่ะเขาไปกันแล้ว
เออเขาไปกันแล้ว
เราก็นั่งขุดกันชิวๆนะ
อยู่กับท่านประธานนะปลอดภัยสักพัก
<laughs>
เปิดมาก็โดนเลย
นี่ไงหาถ้ำที่เป็นละเคฟ
ผมเจอแล้วสเกล ผมไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยผมต้องไปคุ้มกันท่านประธานก่อนไหนวะ
ทนายครับทนายครับมีสเกลอยู่ข้างล่างนี่ครับคุณทนาย
ไปเลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ไหน
คุณต้องแจ้งข้อหาให้ผมนะครับคุณทนาย
เขาเป็น undead นะครับผมแจ้งเขาไม่ได้
นี่ครับเนี่ยเขายืนอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องร่วมแรงร่วมใจเอ้ยโอ้ยก็แย่เฮ้ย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 ชิบหายชิบหายถอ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 ยทับถอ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 ยทับด่วนถอยทับด่วนโอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนเขาเดินไอ้คนอื่นเขาเดินไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ผมกำลังจะมาชาร์จกรง skele ตรงนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนี่ไงผมเจอแล้วอุ้ยชาร์จเลยกรงอยู่นี่ก็มาดิครับโอ้ยตัวนี้เทเวนชาร์จอะเดี๋ยวมันยิงแรงทำไงเอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับก็มีนี่เลย gunpowder กระดูกเยอะเลยนะฮะมาปั๊มอาหารได้แป๊บนึงปักท้อยก่อนเดี๋ยวมันเกิดผมไว้ใจไม่ได้ skeleton เนี่ยมันยิงแรงนะครับเซิร์ฟนี้เป็นโหมดโหมด hard มั้งใช่ไหมอ่าใช่นะครับโหมด hard เนาะผมได้เหล็กก่อนปะไม่ได้เลยผมได้ถังน้ำมาเออก็ก็โอเคอยู่นะมีอีกไหมไม่น่ามีแล้วมั้งอุดไปก่อนตรงนี้พิกัดอะไรอะ่ะผมถ่ายไว้ก่อนแล้วกันโอเคผมได้กระดูกจำนวนหนึ่งนะครับถือว่าแจ่มเลยนี่ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มเลเวลเดี๋ยวค่อยมาทำเนาะเราไปหาของกินกันก่อนตอนนี้เราไม่มีอาหารเลยทุกคนเขาเดินไปไหนกันหมดแล้วว่าโอ้ผมอยู่คนเดียวแล้วอะไม่เป็นไรผมก็ไปตามทางผมนะครับค่อยนัดเจอคนอื่นทีหลังนี่แล้วก็ช่วงนี้เราก็เก็บไม้กันไปก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเจอ villager เอ้ยผมเจอหมู่บ้านผมเจอหมู่บ้าน
ไอพี่ไซมอนเอา
เฮ้ยนั่นแหละมันมีเตียงมันมีเตียงไปนอนไปนอนแวะไปนอน
ไปนอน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 ได้นอนได้วะ
วะอะคนแรก
เอา
ปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีด
ปั่นจิ้งหรีดเลย
ปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีด
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้มีคนตายคนแรกของเซิร์ฟเวอร์
อ่าอ่าใช่
มีคนตายคนแรกของเซิร์ฟเวอร์ต้องโดนอะไรเปล่าต้องโดนอะไรเปล่าต้องโดนอะไรเปล่า
ปั่นจิ้งหรีดครับ
จิ้งหรีดอ้าวปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีด
คืออ๋อนึกว่าปั่นกูกูต้องปั่นในนี้เลยกูต้องเปิดกล้องปั่นใช่ไหมเนี่ยพี่เอาสิบรอบเอาตามจำนวนคนอ่ะสิบกี่คนสิบสองคนสิบสองคนสิบสองรอบไอ้ไอ้กายอัดคลิปด้วยกายคลิปด้วยกายอัดคลิปด้วย
เฮ้ยผมเจอ lush cave อะทุกคนโอ้แต่ว่าทางลงมันน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเผื่อเจอตัวอะไรเดี๋ยวขึ้นไม่ทันขุดก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะลุงเบสมาเหรอ
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่
โอ้โหตัวเรืองตัวเรืองแสงมาเลย ไม่ไม่ชินเลยคือโซฟเดินมาแล้วเป็นหัวไอ้กายก็นึกว่าไอ้กายตลอดเออจริงๆคือนึกว่าไอ้กายทุกทีเลย เดี๋ยวใครลอยเหล็กกูไปวะ
ไม่ใช่ผม
หลอกหลอกหลอก
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ซ้อมซ้อม
ไม่ได้ลอยเหล็กลอยถ่านอยู่
เอ้าทำไมได้ยินเสียงหมอเฮ้ยเฮ้ย
เอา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 ทำไมเดินมาเจอกันหมดเลยวะ
ก็อยู่นำกันหมดละ
อยู่ข้างล่างเนี่ยลักกี้อยู่ไหนข้างบนเหรอ
เสียง
นี่
ไอ้นุ้ยเหรอฮัลโหล
ฮะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
เอาเมื่อกี้เสียงใครวะนึกว่าเสียง
เสียงไอ้กาย
กาย
เสียงผมเนี่ยแล้วทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
โอ้โอ้ถอยกรูดถอยกรูด ผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย
นี่นี่เจอนี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเจอแมงมุมแมลงมุมแมงมุมไม่ใช่แมลงลุงเบ้เขาไปทางไหนกันเนี่ย
ไหนอะอยากเข้า
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันไปทางไหนกันเว้ย
ทางนี้ป่ะทางนี้
นี่ไงนี่ไงใครกดชิปวะฮัลโหล
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่มีฐานเพิ่ม
เฮ้ยลุงเบ้ใช้สูตรลุงเบ้ขุดบนผมขุดล่าง
อะเดี๋ยวคิดได้เหรอวะ
เนี่ยสองแรงม้า
ชิดซ้ายหมอหมอ
ลุงเบ้ขุดล่าง
ขุดล่าง
เฮ้ยทำไมมันดีเลย
เออเนี่ยสองแรงม้าสองแรงม้า
แรง
ยังไม่เจอถ้ำใหญ่เลยนะเล่นมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะแล้วก็หลุด
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยแหละพอมีพอมีคนเปิด
ผมเจอถ้ำใหญ่แล้วอยู่ตรงนี้
นี่เกือบไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยบอสบอสข้างล่างมีเพชร
ไหนไหน
เพชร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 
ไหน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 
เพชรหรือโคสควิดดูดีๆลุงเรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้เร่งแสงไว้นี่ต้องโอ้โหจัด
ไม่ได้เร่งเหมือนกันแต่มันมันอันนี้มันเป็น
โอ้แต่เร่งแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้อรรถรส
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเจออเมทริสทุกคน
มันเร่งแสง
สมบูรณ์ปะซอเปล่าจริงเปล่าสมบูรณ์
ไม่อรรถรสเลยร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
ใช่
โอ้ข้างล่างทองเพียบ
ไม่มีประตู
กูทองเยอะมากเลย
เฮ้ยไม่มีถังออกซิเจนลงมาเฮ้ยเจอเพชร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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูแวะขึ้นหายใจก่อนโอ้
เพชรหรือโกสควิดหมอดูดีๆ
เพชรเพชรเพชรโอ้ย
ไหนไหนไหนนะกูเพิ่งวิ่งผ่าน
อย่ายุ่งกับเพชรกูอย่ายุ่งกับเพชรกู
เดี๋ยวหมอผมเพิ่งเดินผ่านไปทางนั้นผมไม่เห็น
เข้าครอบครองกรรมสิทธิ์แล้วมึงอย่าโอ้เฮ้ยไปนะลุงเบสกำลังไปไม่ไม่ไม่
ไหนวะ
ไม่ไม่ไม่
ยังไม่เห็นเลย
ไม่ไม่ไม่
ไหนวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงอะไรไหนวะเนี่ย
จะขาดใจตายแล้วไอ้เหี้ยจะขาดใจตายแล้ว
ข้างล่าง
ไอ้เหี้ยขุดไม่ได้สับประตูไหนประตูประตูประตูชิบหายแล้ว
ก็ดูห่วงเพชรมากเลยอะ
ผมไม่มีประตูมันเป็นเพชรก้อนแรกที่ผมจะขุดในซีซั่นนี้
สักพักตายแอะ
จบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมีไม้ด้วยตรงนี้
ก็
ไม่ทุกคนผมเจอสายทานเหล็ก
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไหนไหนสายทาน
สายทาน
สายทานเหล็ก
ศูนย์เจ็ดสองเปล่า
เฮ้ยเจอสายทานเหล็ก
เหล็ก
ทานเหล็กเดี๋ยวนะ
สายทานสายทานเข้าอยู่ในเหล็กแล้ว สายทานเหล็ก
เรียบร้อย
สายทาน
สายทานหลีดมันยังหลีดเลยครับ
สายทานกลายเป็นเหล็กไปแล้ว
เอ้ามันมันลงท่ามาฝั่งไหนอ่ะหาทางลงไม่เจอ
โอ้ยของเต็มมาก
โอ้ลึกอยู่เนี่ย
มันอยู่ในน้ำอ่ะ
ลงไงอ่ะ
เย้
ไม่เจอแล้วเนี่ยไม่ได้ตามลงมา
ได้เพชรแล้ว
มีเรือวู้ไปขี่เล่นๆดีกว่ารถเล่นอะไรอ่ะ
มีสองเม็ดเองเหรอโอ้
มันลงฝั่งไหนอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยผมเจอเพชรอีกแล้วโอ้โหถังออกซิเจนมาพร้อมพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมแล้ว
เผลอกด
เจอเพชรแล้ว
วะ
ไหนไหนเพชรนั่นไงข้างล่างเพชรนั่นน่ะสองตัวน่ะ
โกสควิต
ไม่ไม่ไม่หลังโกสควิตมีเพชรลุง
ไหนวะ
วะ
หลอนแหละ
ภาพเอ้าทำไมภาพบั๊กงี้วะ
ใครบอกผมหลอนลุงมา
โอเคกูไม่หลอนก็ได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ก็ถอยออกมา
เอ้า
เรียบร้อยมีคนแตก
นี่แกะนะครับไม่ใช่แพะที่โดดที่สูงได้อะ
โอ้ย
อ๋อนี่ไงปลาดุก
ข้างล่างอ่ะหรอ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกกับปลาดุกเลย
ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายใจก่อน
พี่โซพี่โซ
กูตีไปแล้ว
เฮ้ยมีตัวสีเหลืองด้วยเอาสีเหลืองด้วยแมปนี่
มาแล้ว
ผมได้ advancement แล้ว
อยากว่ายน้ำอ่ะกลัว
อ๋อเหรอ
อยู่ที่เดิมปะ
โอ้
ไอ้ลุงนี่มัน Minecraft ไม่ใช่ Subnautica
เฮ้ย
โอ้
ผมได้เพิ่ม mod Ripper เข้ามา
โอ้ยตาย
โอ้ตาย
ผมออกผมออกเซิร์ฟก่อนแล้วกันเฮ้ยแมงมุมเฮ้ยข้างบนเป็นกรงไอ้ cave spider โอ้โหหยาบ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 
หมอวิ่งมา
วิ่งวิ่งเชี่ยอะไรอยู่น้ำ
หมอก็ว่า
ผมเจอสีนี้
สีอะไรวะเฮ้ยนี่ผมมีสีนี้
นี่โอ้ยหมออุ้ยหมอหมอเลือกสีเหลืองเนี่ยหมอน่าจะชอบสีเหลือง
เฮ้ยไม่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 
หนึ่งจุดสิบหกอวดชุด Netherite หนึ่งจุดสิบเจ็ดอวดเอ็กซ์ลอต
ผมผมจับตัวสีปลาดุก
แกะชมพู
อวดแกะชมพู
เฮ้ยผมเจอเหล็กอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
โล่ผมหายไปไหน
ลอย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 
อะไรนะ
โล่ผมหายไปไหน
อ่าไม่ได้อยู่กับกูแล้วหนึ่ง
ไม่นะ
ไปไหนกันหมดแล้วอยู่ที่เดิม
หาทางขึ้น
ก็กลับทางเดิมก็ขึ้นได้อยู่มั้ง
เอ๊ะ
ลุงเบสขึ้นข้างบนเปล่า
อ้าวขึ้นกันไปหมดแล้ว
อยู่นี่อยู่ทางนี้ว่ายกลับมาทางเดิม
ซ่อมต้องใช้ใช้อะไรเก็บหรือว่าใช้มือเก็บได้
เก็บได้
มือมือก็ได้
ต้องไปหากับข้าวกินกัน
Where is ทางเดิม
แน่นอน
ทางที่มีลาวาลงมาที่ไม่ใช่บ่อลาวา
หน่อย
นี่กล่องวอร์เดนล้อเล่น
ฮะ
เมื่อกี้มาทางไหนวะอ๋อนี่ทางนี้นี่
เฮ้ยอเมทีส
จำไอ้อันนี้ได้เออตอนแรกเจอเพชรใต้นี้เนี่ยมันมีถังออกซิเจนอยู่อันแวะหน่อยดิ
ขอหน่อย
เอ้ยอ๋อเนี่ยเจอว่าแล้ว
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กูขึ้นมาจากตรงไหนเนี่ย
มันต้องขุดอันไหนนะขุด
อันนี้อันนี้
อันใหญ่
อันนี้อันนี้นี่นี่เวลสี่แล้ว
โอเคขอบครับ
ไม่ไม่มีอาหาร
เดี๋ยวมอนตรงถ้ำ
แย่แล้ว
อ่ามีมีอยู่มีอยู่
ขอนิดนึงเมื่อกี้เพิ่งกินชิ้นสุดท้ายไป
อุปกรณ์ครบเซตแล้ว
เออว่ะตอนแรก
เอ้ยไม่ได้วาง
ไปไหนอ๋อนี่ไงเอากูย่อยบนมีตั้งหกสิบอันเวนเพิ่งเห็น
โอ้
ไหน
ยาวๆ
ในเวลา
อ้าวหาทางขึ้นไม่เจอ
แมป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 
เงียบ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 
เราจะไม่อดตายกันแล้วลุงเบส
เงียบเงียบเงียบ
และนี่คือผงกระดูกจากการที่ไปบุกกรงไอ้นั่นมา skeleton พอละ เก็บ แมป โอ้เต็มน้ำ
โคตรใหญ่เลย
ไอ้นี่วายเท่าไหร่ละ
นอนแล้วกูนอนแล้วกูนอนแล้วกูนอนแล้ว
ยี่สิบห้าอยู่เหรอ
ใช่เราเดินกันตั้งนานทำไมมันไม่ค่อยขึ้นเลยวะลุง
เฮ้ยผมจะบอกให้ไอ้เฮียยี่สิบห้าเนี่ยอันตรายเฮี้ยเลยผมวนผมวนหลุมมายี่สิบห้านานเฮี้ยเลย
ซุ่มซุ่ม
คนออกเซิร์ฟออก
เฮ้ยลุงเบส
อะไรนะพวกคุณ
ขึ้นมา
เจอแล้วเหรอ
ใช่เจอแสงอาทิตย์แล้ว ว้าวโอ้ยมี creeper ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวใครวะ
โอ้ยมีมีพนักงานต้อนรับด้วย
นั่นแหละผมถึงได้กรีดไอ้เหี้ย
พนักงานต้อนรับพนักงานต้อนรับ อีกสักทีนึงนี่ไงขวานเน้นๆเสิร์ฟหมัดเขาหน้าที่หน้าสักทีนึงโอ้โหลุงเบสดีเราไม่ขึ้นทางนู้นภูเขา โคตรสูง ถ้าขึ้นทางนั้นนี่ยาวเลยนะ
ไอ้เหี้ยคือแบบผมหาทางขึ้นไม่เจอจริงๆเว้ย
ลุงเบส
วนสิบกว่ารอบอ่ะก็อยู่ที่เดิมผมเลยแบบต้องขุดขึ้นนะ
หมู่บ้านไซมอน ครับหลังจากที่ผมหลงถ้ำกับลุงเบสมาสักพักใหญ่ๆนะครับผมก็ได้ทำการกลับมาที่กรง skeleton ที่ผมเจอเมื่อตอนต้นคลิปนะครับก็มาทำทางให้มันขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะนี่แล้วก็ ผมได้ทำให้มันเป็นฟาร์มชั่วคราวนะครับโอ้ยน้ำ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 นี่นะครับมันเป็นฟาร์มชั่วคราวเนาะนี่ skeleton ก็เกิดตามปกตินะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ น่าจะ part หน้าหรือในอนาคตอันใกล้นี้นะครับมาทำให้มันใช้งานได้ดีกว่านี้นะครับเป็น ฟาร์มกระดูกนะครับ นี่อันนี้ก็ได้กระดูกมาจำนวนหนึ่งนะครับตอนแรกมีเยอะกว่านี้แต่ว่าผมแจกจ่ายให้กับคนอื่นเอาไปใช้กันแล้ว ก็คือวันแรกๆใน Minecraft เนี่ยเราจะค่อนข้างขาดแคลนอาหารนะครับ นี่ผมก็เลยเอากระดูกมาปั๊มข้าวปั๊มมันฝรั่งอะไรเงี้ยครับแครอทอย่างเงี้ยนะครับแจกจ่ายให้กับคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อที่จะได้มีของกินนะครับผมนี่มีมันฝรั่งมากมายนะครับ นี่ผมก็ใส่กล่องนี้ไว้เผื่อมีใครมาหยิบเนาะ อันนี้ก็เป็นม้าของผมเองนะครับผมยังไม่ตั้งชื่อให้ม้าตัวนี้เลยนะ ผมว่าจะตั้งชื่อเดิมนะครับน้องมัดรวมนะครับชื่อเหมือนม้าในซีรีส์ห้ามตายของผมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหา name tag มาใส่แล้วกันผมตกปลาได้มาอยู่นะครับที่ตกปลาผมอยู่ตรงนู้นเนาะ นี่ผมอยู่ตรงนู้นนะครับก็ เออไม่พาไปดูแล้วกันมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับไว้แค่ตกปลาเฉย นี่ ได้เกาะเพชรมาด้วยเกาะเพชรนี้ได้มาจากกรง spawner spider นะครับผมไปเจอในเหมืองข้างล่างตรงนี้มามันเป็นถ้ำน้ำเนาะลงไปแล้วเจอกรงนะครับ แล้วตรงบริเวณนี้ก็มีฟาร์มเหล็กของน้องฟ้า ไอ เค จี นะครับที่เพิ่งสร้างเมื่อวันก่อนนะครับนี่ค่อนข้างใช้ได้ดีอยู่นะครับมีฟาร์มเหล็กให้ใช้กันแล้วนะครับ นี่เป็นไงโหได้มาหลายชุดเลย ก่อนหน้านี้มันมี bug อยู่นะครับมันเหมือน เหล็กมันหล่นลงมาข้างล่างนี้นะครับ มันกระเด็นออกมาเนาะแต่ว่าน้องฟ้าเขาน่าจะแก้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เห็นกระเด็นลงมาเนาะก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมลงในถ้ำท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 ำ
เฮ้ยได้ได้
ทำ
แอปพู
ทำทำ
แอปพูเตรียมเลยเตรียมเลย